เรื่องนากขี้กลัว นากน้อยเป็นนากตัวเล็กๆอาศัยอยู่กับพี่น้องที่ริมแม่น้ำ นากน้อยเป็นนากขี้กลัวเจออะไรก็มักกลัวไปหมด วันหนึ่งนากน้อยตื่นเช้ามากฟ้ายังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นากน้อยเดินมาเจอเงาดำๆเหมือนสัตว์ประหลาดคอยาวๆที่มีเขี้ยวแหลมๆเลยล่ะอุ้ยน่ากลัวจังเลยนากน้อยวิ่งหนีทันทีสัตว์ประหลาดจะกัดฉันแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย นากน้อยวิ่งมาเจอเจ้าสิงโตน้อยกำลังอ้าปากกว้างอุ้ยน่ากลัวจังเลยนากน้อยวิ่งหนีต่อไปสิงโตน้อยจะกินฉันแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วนากน้อยก็วิ่งมาเจอเม่นน้อยกำลังทำตัวพองจนขนแหลมๆตั้ง โอ้ยน่ากลัวจังเลยนากน้อยวิ่งหนีต่อไปเม่นน้อยจะสะบัดขนแหลมๆใส่ฉันแล้วล่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย นากน้อยวิ่งมาเจอช้างน้อยกำลังยกขาขึ้นมาอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวจังเลยนากน้อยวิ่งหนีต่อไปช้างน้อยจะเหยียบฉันแล้วล่ะช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย นากน้อยร้องโวยวายพลางวิ่งหนีไปแอบหลังต้นไม้ เพื่อนๆจึงวิ่งตามมาดูด้วยความเป็นห่วง นี่เธอวิ่งหนีอะไรเหรอนากน้อยเพื่อนๆถาม ฉันน่ะก็วิ่งหนีพวกเธอนั่นแหละนากน้อยตอบเสียงสั่น วิ่งหนีพวกเราน่ะเหรอเพื่อนๆพากันงงกันหมดเลย ฉันวิ่งหนีสิงโตน้อยเพราะเธอน่ะอ้าปากกว้างทำท่าจะกินฉันนี่นา นากน้อยเล่า โธ่เอ้ยไม่ใช่ซะหน่อยฉันน่ะกำลังอ้าปากหาวตั้งหากเล่าสิงโตน้อยตอบ ส่วนฉันน่ะวิ่งหนีเม่นน้อยก็เพราะว่าเธอทำตัวพองจนขนแหลมๆตั้งทำท่าจะสะบัดขนใส่ฉันนี่นา นากน้อยเล่าต่อ โทษโทษโทษไม่ใช่ซะหน่อยฉันน่ะนะกำลังบิดขี้เกียจตั้งหากแล้วเม่นน้อยบอก แล้วฉันนะก็วิ่งหนีช้างน้อยเพราะว่าเธอน่ะยกขาขึ้นมาทำท่าจะเหยียบฉันนี่นา นากน้อยเล่า โธ่เอ้ยไม่ใช่ซะหน่อยฉันกำลังออกกำลังกายอยู่ตั้งหากเล่าช้างน้อยบอก อ้าวเหรองั้นขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี้ยนะฉันเจอสัตว์ประหลาดคอยาวๆมีเขี้ยวแหลมๆมันน่ะทำท่าจะกัดฉันด้วยล่ะนากน้อยบอก เอ๊ะในป่าของเราน่ะมีสัตว์ประหลาดด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนๆต่างพากันแปลกใจแล้วก็สงสัยกันใหญ่ก็เลยขอให้นากน้อยพาไปดูให้เห็นจริง โธ่เอ้ยเนี่ยน่ะไม่ใช่สัตว์ประหลาดซะหน่อย เนี่ยเป็นยีราฟที่กำลังกินใบไม้ต่างหากเล่า เพื่อนๆพากันโล่งใจแล้วก็เตือนนากน้อยว่า ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยที่หลังน่ะดูให้ดีๆซะก่อนนะนากน้อย จ้าขอโทษนะ <laughs> นากน้อยรับคำอย่างเขินๆ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆนิทานเรื่องนี้ของเราแหมน่ารักเลยไหมครับคราวนี้เกี่ยวกับ